คู่นี้รอบ 16 ทีมรอบ 16 ทีม รางหมูสีขาวครับรางหมูอินเตอร์ในคุณซึมคำสาลี ส่งเสริมและสร้างสรรค์ JDC A สีแดงครับ ผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขัน ทีมงานของคุณธวัชไกรเกียรติได้รับการสนับสนุนจาก นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางกระต่ายครับนายกอารุณอภิชาติตากูลรองไมตรีบางพลานรองมโนสุภาพแล้วก็ร้านบูมบูมสปอร์ตเกมเริ่มนะครับ แล้วก็ร้านพุทธพล เชษฐบูรณ์ รางหมูสีขาว สุภชัยคำบรรลือ พอตั้งขึ้นไปให้กับกิติศักดิ์มาลัย กิติศักดิ์เปิดยาวมา โอ้โหดูนี่7ของเจซีครับ บางกง ฉายาเขาเขียนฉายาเขาแหมถ้าลง YouTube น่าจะเขียนชื่อนามสกุลจริงครับ เอาดูนี่ สัตว์ไก่ก็มาติดสุภชัยเขาบรรลือสุภชัยดึงย้อนหนี ผู้ตัดสินฝั่งโน้นจิรวัฒน์ชมพูศรีครับฝั่งนี้สงกรานต์อินธรรม นรงศักดิ์ปฏิรัตน์มาให้กิติศักดิ์มาลัย กิติศักดิ์ต่อกลางพนุธาพานสิงห์จ่ายย้อน กิติศักดิ์มาลัยเปิดไปนรงศักดิ์สุภชัยคำลือเหยียดขารับไม่ทันครับตรงนี้ JDC มาที่17ครับบางกลมฉายาบางกลมสายคิวโอ้โหไม่ตรงกรอบเขาด้วย เปิดไกลออกไป JDC ตัวต่อตัว โอ้โหชนเสาเด้งออกมา มีแถวสอง บล็อกออกไปมาณรงค์ศักดิ์จิ้มมา โดนต้าของ JDC A ต้ารับยกหนีเร็วมาให้กับบางกง โอ้โห มาที่ณรงค์ศักดิ์บดีรัตน์ ลางหมูอินเตอร์ณรงค์ศักดิ์ขึ้นหน้าไม่ถนัดจ่ายย้อนกลับไป กิติศักดิ์มาลัย กิติศักดิ์ไหลออกซ้าย สุวิทย์พนุธาบานสิงห์สุภชัยแตะมาพุทธะเหยียดขาไม่ถนัดครับจังหวะเสียจังหวะด้วย0-0อยู่ครับ รอบ16ทีม คู่ที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้ว บางกง บางกงฉายาเขาบางกงสอยคิวเขียนมา พอจริงเราอยากได้ชื่อนามสกุลจริงก็เป็นรายการใหญ่ เปิดย้อนกลับไป ไปที่ก๊อฟวัดลงซัดมาโหดเลย กิติศักดิ์มาลัยออกไปครับ JDC A จากพิษณุโลก มาเลย มาเลี้ยวซ้ายมา กับ ก๊อฟวัดลงก๊อฟอีกทีก๊อฟวัดลงสวัสดิ์ออกซ้าย โอ้แถวสองก๊อฟวัดลงรออยู่ยิงโอ้ไม่ตรงกรอบเกือบได้ลุ้นกันตรงนี้ ณรงค์ศักดิ์ กิติศักดิ์มาลัย กิติศักดิ์เปิดมา ก๊อฟล็อกเข้าซ้าย ยิงไปทางขวาไม่ตรงกรอบ รอบ16ทีมจะมีรอบ8แล้วก็รอบรอง ลาหมูอินเตอร์เปิดมาเอาณรงค์ศักดิ์บริรัตน์ยังมีจังหวะได้ไหม โดนชกแย่งกลับมาจังหวะจ่ายโตกลับเร็วมาโอ้โหเฉียดดัดหลังไปนิดนึง บล็อกไม่ทันครับตรงนี้ ความแข็งแกร่ง เก๋าเกมด้วยกันทุกทีมนะครับรอบนี้ มันตั้งแต่รอบแรกๆมาแล้ว ทันไหมลูกนี้ โอ้กิติศักดิ์มาอะไร ไม่ทันครับ เปิดไปได้ไหมตรงนี้ทางฝั่งทีมก๊อฟวัดลง ก๊อฟอีกครั้งหนึ่ง ก๊อฟจ่ายทะลุโอ้โหเท้าสู่เท้าจ่ายแม่นยิงไปติดบล็อกไม่ได้มาแถวสองโดนชกไปนะครับตรงนี้กิติศักดิ์มาลัย บังไว้ได้ครับตรงนี้ ได้เปล่าครับ อยู่ถึง จิรวัฒน์ชมพูสีเปล่าให้ล้างหมูเล่นมาจ่ายมาเข้าทางฝั่งนี้คือก๊อฟวัดลงออกซ้ายมา โอ้จัดไกลครับตรงนี้โอ้โห หมายเลข 1-0 มีสกอร์เกิดขึ้นแล้ว รังหมูอินเตอร์ โอ้เข้ามา3ทีมนะครับ JDC ย่อมาจากเจษฎาคอนสตรักชั่น เอาแม่เฉียวไปเหมือนกันตรงนี้ มีประตูเกิดขึ้นยังมีโอกาสมีเวลาทั้งสองทีม อ๋อเจมส์ซีก็มาตัดบอลออกไปครับตรงนี้ ลางหมูอินเตอร์ เล่นเข้ามาเปิดริมเส้นสุภชัยคำบรรลือพลิกเดียวไปลูกนี้ ขึ้นหน้าไม่ได้ย้อนกลับมาให้ณรงค์ศักดิ์มณีรัตน์ ณรงค์ศักดิ์ออกซ้ายกิติศักดิ์มาลัย กิติศักดิ์ โอ้โหยิงมาเป็น สุภชัยคำบรรลือ เล่นสั้นไปโอ้โหโดนบล็อกออกไปได้โดย บังกงครับ โอ้โหเข้ามา ล็อกหนีไปได้โอ้โหลูกนี้ โอ้เกือบไปเหมือนกัน สุภชัยคำบรรลือ ณรงค์ศักดิ์บริรักษ์ยกไกลมาให้กับกิติศักดิ์มาลัยโอ้โหเข้าฮอตไม่โดนครับสุภชัยคำบรรลือ เปิดยัดเข้ามา โดนมาเลสกัดออกไปครับ มาเลหมายเลข10ทิ้งไม่ได้ครับ จับบอลหลุด โดนแซะและพักบอลผู้ตัดสินให้ทางฝั่งลางหมูอินเตอร์ ฝั่งเขาโอ้ยิงมาติดบล็อกไม่ได้ครับแต่ว่าโต้กลับมาของทางฝั่งทีม JDC ยิงไปตรงตัวครับณรงค์ศักดิ์บริรักษ์ ณรงค์ศักดิ์บริรักษ์จะเปิดตรงนี้ขึ้นมา เปิดยัดเข้ามาเป็นวัดโต้กลับมาไม่ตรงต่อครับตรงนี้ ลงมาขึ้นมา อนุภาพาสิงห์ให้กิติศักดิ์มาเลย กิติศักดิ์ สายมาให้สุภชัยคำบรรลือ สุภชัยเปิดยกไป บอกอยู่ไว้ตรงนี้ บอลหลุดไปถึงกองหลังยิงยาวโอ้โห ลูกนี้หมุนกล้องตามไม่ทันนะครับ โอ้โหลูกนี้หมายเลข20ก๊อฟวัดลม สกอร์เท่าไหร่ลืมครับ 2-0 งานหนัก2เท่าแล้วครับ หลังหมูตามอยู่กับสีขาว JDC โอ้โหยิงไปแม่ตรงนี้ โดนก๊อฟวัดลม ออกไปครับ เปิดมา โอ้โห ลาวหมู ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ หนึ่งลูกก็เป็นคะแนนสองลูกก็เป็นคะแนน โอ้โหลูกนี้ไหลมา ยิงมาติดบล็อกของทางฝั่ง ลาวหมู จ่ายย้อนกลับไปตรงนี้เนสบ้านกระดาษ เนส จ่ายย้อนกลับไป สูงใช้เขาคนนี้ตัดมา ออกไปก่อนครับผู้ตัดสินสงการอินคำให้ทางฝั่งทีม JDCA ตัดเกมขึ้นไป เนส เปิดเป็นเส้นขวาออกไปครับ กิติศักดิ์มาไหลทะลุมา โอ้โห หมายสองของลาหมู กิติศักดิ์มาอะไร กิติศักดิ์ลงยิงไกลครับติด โดนดักไว้ได้ครับโตกลับมาครับก็วัดลงโอ้ ไม่ทันครับบอลตก บอลตก ปาตุธาพานสิงห์ หมายสองย้อนกลับมา ยิงเข้าไปติดบล็อกไม่ได้ครับวันนี้ JDC โอ้โห แข็งแกร่ง โอ้โหณรงค์ศักดิ์บริรัตน์ไม่ตรงกรอบ ยัง 2-0 เหมือนเดิมสีแดงนำ JDCA โอ้โหอีกแล้วครับ 3-0 งานหนัก3เท่าเลยครับ ณรงค์ศักดิ์ โอ้โหแต่ลูกยิงไกลที่แม่นมาก เอาดูดิ สองขวามาให้ณรงค์ศักดิ์บริรัตน์ เพราะว่าทีมเดินสาย ปาริธาพานสิงห์เปลี่ยนเข้ามาให้กับกิติศักดิ์มาลัย กิติศักดิ์ยิงไม่ตรงกรอบครับดูดิ 3-0มาอีกแล้ว หัวกลมต้า คู่ต่อไปบ้านเรือนแก้วกับอะไรนะ อ๋อพี่แก้ว
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับพี่ไกรวิทยากับบ้านเรือนแก้วรอบ 16 ทีมคู่สุดท้ายนะครับจบจากพี่ไกรวิทยาก็เป็นรอบ8ทีมคู่แรกเลยนะครับรอบ8ทีมคู่แรก ตุ๊กโมบายบีนะครับ เตรียมตัวนะฮะรอบ8ทีมคู่แรกนะครับรอเจอ คู่ชนะระหว่างพี่ไกรวิทยากับบ้านเรือนแก้วนะครับตุ๊กโมบายบีนะครับ รอเจอคู่ชนะคู่ต่อไปนะครับตุ๊กโมบายบี
ปทุธาพานสิงห์ พารุธา
เดี๋ยวก็ต้องให้พักถ้างั้นต้องดันคู่ B อ๋อยังอ๋อยังอีก2ทีมยังอีก2ทีม
กิติศักดิ์มาไล่ดูดบอลลงมาได้ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับตรงนี้ โอ้โหบล็อกไม่อยู่ครับตรงนี้ JDC เนสออกซ้ายมา เปิดโอ้โหตรงนี้พอ ลงศักดิ์รีรัตน์สกัดออกมา ได้ชิคอินเข้าไปทางฝั่งทีม หลัง JDC ดักไว้ได้โอ้โหจ่ายไปแม่น ย้อนหนีมา ย้อนมาให้กับ บอลกลม
หมดเวลาการแข่งขันนะฮะเดี๋ยวล้างหมูนะฮะเจ้าก๊อฟครับเจ้าก๊อฟครับ
3-0 ครับ
น้องก๊อฟน้องก๊อฟ ก๊อฟกับลาวครับยืนฝั่งนู้นนะครับรับถ้วยนะน้องก๊อฟกับน้องลาวฮะเดี๋ยวรับถ้วยนะครับ นางเอกครับนางเอกครับ